สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับพี่น้องที่ติดตามทาง YouTube นะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ลงเกี่ยวกับเขาชวานะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆเรื่องทำกรงทำพะเนียดอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ เมื่อเช้านะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามเข้ามาอยากจะได้นกฝึกนะครับเขาชวา ว่ามีประมาณไหนนะครับเอาเป็นว่าดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ชอบแบบไหนอ่ะมาดูจากทางนี้นะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนี่ครับความนิ่งความเชื่องประมาณนี้ ขันดีแล้วนะครับ ลายสวยนะครับตัวนี้ลายสวยหางเต็มครับ ลายสวยหางเต็มตัวใหญ่นะครับสีเข้ม นะครับ อันนี้คือรุ่นที่พร้อมพร้อมฝึกนะครับพร้อมฝึกนะครับ ครับอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับอ่ะดูตัวที่สองครับตัวที่สองก็ ตัวเล็กหน่อยนึงนะครับ แต่หางเต็มครับ หางเต็มหน้าสวยขนสวยครับ นะครับดูหางไม่แตกนะครับไม่แตก ไม่แตกนะครับลายดีตามนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวที่สามครับ อันนี้ตัวที่สามอันนี้คือหางหักจากการขึ้นพะเนียดนะครับ นะครับตัวนี้ก็ พร้อมเล่นพร้อมฝึกนะครับ พร้อมฝึกได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ยังเปรียวๆอยู่หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าขันดีแล้วนะครับแล้วก็มีโกกบ่อยครับตอนนี้โกกบ่อยแล้วก็ มีออดบางช่วงครับออดบางช่วง ตัวที่สี่นะครับอ่ะดูตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้า ตัวนี้อ่ายังเปรียวอยู่หน่อยนึงนะครับ ตัวที่ห้ายังเปรียวหน่อยนึงก็ยังดิ้นอยู่นะครับ ตัวนี้ยังต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ ตัวที่หกครับดูตัวที่หกตัวนี้ตัวนี้ขึ้นพะเนียดแล้วนะครับ ขึ้นพะเนียดแล้วนะครับเดี๋ยวดูมุมนี้แล้ว ขึ้นพะเนียดแล้ว นะครับ ตัวใหญ่ได้สวยนะครับตัวนี้ แต่ว่าหางหักนะครับ หักเพราะว่าขึ้นพะเนียด นกฝึกพะเนียดนี่ยังไงก็เปอร์เซ็นต์หักนี่สูงครับ นกต่อบางตัวยังยังหักเลย หกแล้วนะครับอ่ะดูตัวที่เจ็ดครับอันนี้ตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็หางหักจากการขึ้นพะเนียดนะครับ พวกนี้ฝึกแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ฝึกต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็ลองซ้อมดู แค่ขึ้นแถวแถวบ้านนะครับใส่พะเนียดขันก็ถือว่าผ่าน แล้วก็พี่น้องก็ต้องไปลากเอานะครับ มาดูตัวที่แปดครับ ตัวที่แปดตัวนี้ก็หางเต็มนะครับ ตัวนี้หางเต็มตัวนี้ยังไม่ได้ขึ้นพะเนียดนะครับตัวนี้ตัวนี้เพิ่งเอาออกจากกรงรวมได้ประมาณสัก น่าจะเกือบเดือนนะครับแต่รักษาหางดีครับ กล้องจ่อก็จะดิ้นหน่อยนึง ปกติเขาก็นิ่งๆนะครับ นะครับโดยรวมประมาณนี้นะครับ นกที่พร้อมฝึกใครที่ชอบตัวไหนก็ระบุมาแล้วกันนะครับ หนึ่งสองหนึ่งนะครับสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับ เอาแล้วนะครับพี่น้องยังไงก็ทักทายกันเข้ามา ราคาหลักร้อยนะครับ บอกได้เลยว่าหลักร้อยครับ แบ่งกันไปเล่นนะครับ แบ่งกันไปเล่น ชอบแบบไหนก็ทักกัน อาจจะมีเหลื่อมๆกันหน่อยนึงแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวคัดสวยๆให้ได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ติดต่อทักทายเข้ามา โทรมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด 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 นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ